อ่ะครับวันนี้เรามาใช้งาน Scada โดยใช้บนแอป Factory Talk Optic Studio นะครับ โดยเราจะมี PLC ทั้ง 2 ตัวนะครับ โดยมี PLC ทาง Siemens กับ Mitsu ครับ Mitsu จะไว้ใช้ควบคุมเครื่องจักรนะครับ จำลองว่าเราควบคุมเครื่องจักร ส่วน Siemens จะเป็นตัวควบคุมกลางนะครับ แล้วเราจะส่งค่าเป็น Scada ขึ้นไปที่ผ่านโน้ตบุ๊กได้ทั้ง 2 ตัวนะครับ เราสามารถควบคุมโน้ตบุ๊กได้ทั้ง 2 ตัว โดยในหน้า Scada ผมก็จะมีดังนี้นะครับ 1 จะมีแสดง status การ on off ของ PLC Siemens นะครับ 2 ของ PLC Mitsu นะครับ โดย PLC Mitsu จะมีอินเวอร์เตอร์ต่อผ่าน 485 อยู่นะครับ ก็จะแยกเป็นการแสดงความถี่กระแสแล้วก็โวลต์นะครับ โดยผมจะสามารถปรับ low middle high หรือจะปรับเป็นแบบ analog ค่าเลื่อนได้นะครับ โดยผมก็สามารถใช้งานพร้อมกันทั้ง 2 เครื่องของโน้ตบุ๊กได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองดูนะฮะ อ่ะปึ๊บ อ่ะ ผมกด off ฝั่งโน้ตบุ๊กฝั่งนี้นะครับ อ่ะ ต่อมาก็ลองฝั่งนะครับ ฝั่งผมกดนะครับ อ่ะ stop ครับ อ่ะ ทีนี้ของผมก็จะมีหน้ามอนิเตอร์ก็คือหน้าแสดงค่าความถี่ ค่ากระแสและค่าโวลต์ครับ ต่อมาเกจก็จะแสดงค่ากระแสความถี่แล้วก็โวลต์เช่นเดียวกันครับ ต่อมาจะมีในส่วนของ Data Log ก็คือจะแสดงค่ากระแสแบบ Real Time นะครับ ก็จะมีวันเวลาบอกนะครับว่าตอนนี้ค่ากระแสแอมป์โวลต์เท่าไหร่ แล้วก็จะมีการส่ง report ออกไปเป็นไฟล์ PDF ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีทาง Node-RED ที่เชื่อมกับเว็บเบราว์เซอร์ข้างนอกนะครับ เพื่อดูด้วยนะครับ อ่ะ ผมจะทดลองนะครับ ผมจะลองเป็นแบบโหมดที่ใช้เป็นแบบกด High Middle Low นะครับ ผมจะกด forward นะครับ กด High ครับ อ่ะ มอเตอร์ก็จะหมุนนะครับ โดยความถี่ก็จะเป็น 5,000 นะครับ 5,000 เฮิรตซ์นะครับ เรามาดูที่เกจกัน เกจก็แสดง 5,000 เฮิรตซ์ Data Log ก็จะเราต้อง refresh นะครับ Data Log ก็จะแสดงไม่ real time นะครับ เราต้องกด refresh data ก็จะเห็นว่าจะค่าจะตรงกันนะครับ ต่อมาผมจะปรับเป็น middle นะครับ จะเหลือ 3,000 นะครับ อ่ะ ผมก็จะ report ดู อ่ะ เกจก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับปึ๊บ ต่อมาเป็น low นะครับ low ก็จะเหลือแค่ 1,000 เฮิรตซ์นะครับปึ๊บ อ่ะ ทีนี้เรามาลองปรับเป็นแบบอนาล็อกดูนะครับ แบบเราเลื่อนค่าดู อ่ะ อันนี้ผมจะปรับดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยว stop motor ทีหนึ่งก่อนครับ อ่ะ เราปรับเป็น reverse อ่ะ เห็นไหมครับว่าจะใกล้เคียงกับค่าที่ผมปรับมากนะครับ 4,100 นะครับ 90 นะครับ ปึ๊บ อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะกดส่ง report ออกไปนะครับ เป็นไฟล์ PDF นะครับ อ่ะ ผมก็จะเก็บไฟล์ report ไว้ ในเวลานี้ <laughs> ในเวลาตอนนี้ครับ ไฟล์ report ก็ได้ส่งมาครับตามวันเวลาแล้วก็ค่ากระแสณปัจจุบันที่เรากดส่ง report ออกมานะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ